อะไรอ่ะ
โอ้ยนี่มาดู
ไหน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 
สุก
ลูกอะไร
มาเกรนมา
<laughs> มาเกน เดี๋ยวนี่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 สุกเยอะมากเลย นี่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  นี่เคยกินกันไหมฮะนี่นี่ สุกแล้ว ดูดิ
อร่อยมาก
หวานหวานเปรี้ยวๆบอกว่าชอบไหมลูก เดี๋ยวป้าหาสุกให้กินนี่ทางนี้สุกเยอะเลยเนี่ย ดู สุกเยอะมากทางนู้นก็เยอะนู่นไปปลายนู้นนะ โอ้ยเยอะมาก ไหนกินโชว์หน่อย
อร่อยนะ
อ้วนกินโชว์ดิ เอ้ยของชอบ
อุ้ยนี่ที่รักพวงนี่แหละสุกเต็มพวง
ไหนเนี่ยเอาลงมาดิ
เอาหนึ่งเลย
นี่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  โอ้น้ำอ้วนมาอยู่ตรงนี้ดิลูกมาอยู่ตรงนี้นี่ นี่นี่นี่ตรงไอ้นั่นป้านี่ นี่นี่ยื้อเอานี่
นี่เอา
<laughs> เอาแกล้งบอกว่าเนาะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้อันเดียวลงมา
มันก็ยังไม่เท่าไหร่
ด้วย
ดูดิ ลูกไง
อร่อยอ่ะ
หวานอุ้ยสุกเยอะอยู่นะเนี่ย
ถ้ามันหวานคือฉ่ำมากเลย
เอามาหน่อย
อ่ะอ้วนจับไว้
ให้ลูกอ่ะ
สุกแล้ว